รัฐจะเข้ามาดูแลในเรื่องของความเสียหายหลังบางบ้านกระจกแตกอย่างเงี้ยค่ะหลังหน้าต่างแตกจากแรงระเบิดแรงระเบิดนะคะก็ให้พวกเราได้ไปพูดคุยด้วยนะคะกำชับว่าเดี๋ยวได้งบประมาณแล้วก็จะมาซ่อมแซมให้นะคะการดูแลในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะบ้านไหนขาดเราก็เอา เครื่องยังชีพไปมอบให้เขาเพิ่มเติมได้นะคะนี่ก็จะช่วยแบ่งเบาความทุกข์ให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ในส่วนที่ฉันต้องนำเสนอกับทางที่ประชุมก็จะเร่งดำเนินการแล้วก็จะมาแจ้งให้ท่านทราบต่อไปก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ทุกๆพื้นที่นะคะที่ปฏิบัติงานอยู่ในขณะนี้แล้วก็พื้นที่ไหนที่ยังต้องใช้ความระมัดระวังนะคะก็ให้ได้ ปฏิบัติให้ได้ปลอดภัยที่สุดนะคะดูแลในชีวิตของท่านด้วยแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วยต่อไป
ได้เกิดสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา มีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในพื้นที่ เจ็ด จังหวัด สี่สิบห้า อำเภอ
กรณีเร่งด่วนนะครับอย่าประชุมอย่างท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยเรื่องด่วนท่านก็ประชุมกลางคืนนะครับอย่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เช่นเดียวกันก็มีการเตรียมการตั้งแต่ก่อนเกิดภัยโดย ทำหลุมหลบภัย
บริจาคของส่วนนี้ครับมันก็จะไม่เป็นไปตามระเบียบของเรานะครับแต่ถ้าส่วนอื่นๆที่ว่าอยากจะให้ไปถึง ผู้ประสบภัยเร็วนะครับเราก็ไม่ไม่
เรื่องของปั๊มน้ำมันตั้งแต่วันแรกที่เกิดสถานการณ์นะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้กับพลังงานจังหวัดนะครับในการเป็นหน่วยงาน
เงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้บริจาคให้ทางราชการพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ให้มีไฟฟ้าใช้ให้หมดทั้งทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของทหารเราก็ยังได้สนับสนุนเขาเรียกว่าชุดของ power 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 pack นะครับที่เป็นโซ
แล้วก็จะมีในส่วนของเราช่วยในเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทหาร
ท่านรองปลัดทราบไหมคะ ท่านผอผอชี้แจง
นายกอะครับอย่างของทหารเนี่ยที่ท่านบอกให้ท่านรัฐมนตรีลงนามนี่ก็คือเป็นรัฐ